เอาครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาตามต่อแนวทางครับผมอาจารย์ต้นครับผม
อ่า
มาติดตามแนวทาง
อาจารย์ต้นเพราะว่า
รวบรัดช่วงโค้งสุดท้ายแต่ละสูตรเนาะ
โค้งสุดท้ายเนาะ
อืม
แต่ละสูตร
นี่แหละ
กับพิจารณาเอาผู้ใดตามสูตรใดก็ได้
ผู้ใดตามสูตรใดแน่มักสูตรใด เลขเคยเข้าสูตรใดพี่น้องเนาะ
อืม
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เพราะว่า เลขออกที่บางกอกเนาะคนบอกอยู่สกล ก็เด็กกำลังวันกับเขาดีอันนี้
กำลังวันบ่คะ
เลขกำลังวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ กะงวดนี้ออกตรงวันศุกร์เนาะ ที่บ่มีในกำลังวันนี่บ่ได้ยกมาเด้อแล้วก็บ่มีสูตรชนพร้อม
ครับผม
มี259ก็แคปเอาไว้เป็นแนวทางได้ งวดที่แล้วนี่ก็
มีสองมีห้ามีเก้าบ่ค่ะบ่มา
บ่มา
อ๋อ
ส่วนงวดที่แล้วนี่ก็ออก92ข้างบนออก07เนาะ
ค่ะ
ออกบนล่างอันนี้ก็อยู่ในนี่ละ ตามเลขกำลังวันนำไปพิจารณาได้
โอ้ เอาไว้เป็นเมืองประกอบนะคะเนาะเด็กกำลังวัน
พิจารณาได้ อันนี้ก็เลขดับบาดนี้
เลขดับ
อืม
เลขดับบนดับล่างอันนี้ดับ
ที่ไม่มาไม่มีโอกาสมา
กองสลากว่ามีเลขดับหรอกแต่ว่าเฮา
<laughs> เอาคำนวณ
เฮ็ดคำนวณใส่เลือกตัวเด่น
ครับ
เออ
คำนวณ
กระชับหาแนวทางเด็ด
ไว้
แมนหาแนวทาง
แต่ว่าก็ดับอยู่บ่แม่นบ่อาจารย์
ดับอยู่
ๆดับอยู่
อ๋อนั่น
บ่พลาดจักงวดเด้อล่ะดับอยู่
ครับผม
ตรงตัวนี่ตรงตัวดับทุกตัวนี่
ค่ะ
เขียนไว้แล้วนี่0770นี่
ค่ะ
1661 28 82 3003 9449 1551
ค่ะ
8228นี่ดับ
อื
อ๋อ
16ก็ดับ
ม
อันนี้ก็ดับ5445 9559 22 8558 0110ดับ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
ทั้งบนทั้งล่าง
รับบนรับล่างนะพี่น้องเด้อ
งวดที่แล้วก็ดับอยู่
ผู้ใดคิดจะซื้อชุดที่เห็นนี่ก็คือดับ
งวดที่แล้วออก807ข้างล่าง29เนาะ
ค่ะ
อันนี้เลขซองประมูลงวดที่แล้วซองประมูล ผู้ใหญ่ใจดีให้มาเลขล่างงวดที่แล้ว9กับ3ก็
ค่ะ
เป็นเด่นให้9เนาะ
แม่นค่ะ
สายหลุดสายวิ่ง งวดนี้ผู้ใหญ่ใจดีให้มาซอง60,000ล่างเพิ่นให้เน้นไปที่เลข6ล่อง7มาได้แค่1ตัวนะ
อืมบ่มาคู่กันเนาะอาจารย์
เอา เพิ่นเจาะมาให้60แต่ว่าเลขเดินดีนะมี0กับ9งวดนี้บ่มี9บางๆเลย0660เม็ดเดียวเนาะ
อืม
หรือว่าไผมีเลขดีเลขในใจก็มาใส่
อืม อ่า
เลขเดินอยู่ที่0909อยู่เบิดปีเนาะ ก็อันนี้ก็มี0นี่ก็มี0 0 0 0
09
0 0 0 9 0อ่ะงวดต่อมาก็ค่อยเบิ่งว่า0สีมาบ่มาหลัก10ล้วนเลยเห็นบ่นี่
ครับ
09 06 02บาดมานี่เปลี่ยนมาบนก็07หลัก 10เด้อันนี้เพิ่นเจาะไม่ต้องกลับเฮาก็กลับไว้นำเพราะว่าส่วนมากมาหลัก10เนาะ
อื ม
มาหลัก10 60ที่ว่าไปแล้วก็ข้ามปีเลยได้0ก็ได้
แม่นค่ะมาดูอีหลีค่ะ
จักเป็น 0นี่หยังก็ดูคือดันแท้
โอ้มาสูงว่ะ
มาสู่งวดนี่ก็0เฮีย ตั้งงวดผีมา0 0 3 0 8 3 0พี่
อืม
ก็มาเว้นงวดหนึ่งก็07 03 10
อืม
เว้นงวดหนึ่งเอาหามาแล้วก็09 06 02 07พูดนะ
อื ม
เกือบทุกศูนย์หรอ
เกือบทุกศูนย์
เออ
เอามาพิจารณากันเลขเด่นสุดก็ศูนย์แล้วเนาะเอากาพิจารณา
ครับผม
โอ้
อันนี้ก็เลขซอง500,000ซอง500,000เพิ่น งวดที่แล้วบนอย่างเดียวเพิ่นให้มา7กับ3ไม่มาด้วยกันก็ออก07เนาะ
ครับ
ก็ตรงประเด็นสายหลุดสายวิ่ง งวดนี้ให้มาเด่นที่เลข8รองที่เลข4เพิ่นว่ามาด้วยกันค่อนข้างจะ 80% เพิ่นเจาะให้8448ถ้าเลขเพิ่นเจาะให้8448จังซี่ก็ง่ายๆเลขเมื่อกี้เฮาก็อยู่รู้อยู่เนาะว่าเดิน0เนาะ
ค่ะ
เดิน0กับ08 04กับ048เอ้าง่ายๆ
อืม 048
048
<laughs> 084 048เนาะกับ 0408คือเลขเดินนะเฮาเอาเลขเดินใส่
<laughs> อืม
เลขเดิน0เนี่ย
ครับผม
เนี่ย เพราะว่า โอ้ค่อนข้างสิเมื่อกี้ก็ยัง07อีกอยู่
แม่นค่ะ
07บาดนี้ก็ที่ 08เมื่อกี้กับ80อยู่ข้างหน้าเนาะ
อืม
ครับผม
บาดนี้ก็ที่มา08กับ04ส่วนเลขเก้าไผมักกับ98 94เนาะก็เดินดีอยู่แค่2ตัวนี้ละ แต่ว่าเก้าบ่มีในกำลังวันเราก็ตัดถิ่มโลดเราก็เอาแค่0จับใส่3ตัวเลย6ประตู084 048 0408อ่ะก็ ไผ มักกับสายหลุดสายวิ่งเนาะสมหวังกัน
ครับผม
ขอให้รวยๆเด้ออ้าว ต่อมานี่เป็นเลขชุดโต๊ดของอาจารย์
ของอาจารย์เองเนาะค่ะเนาะ
อ่า
นี่ของอาจารย์เอง <coughs> 3ตัวโต๊ด
ค่ะ
วินบนไปที่อันนี้บนอย่างเดียวเนาะธกสออมสินอันนี้งวดนี้มีแต่ออมสิน
โอ้
3ตัวหน้า3ตัวท้ายก็อยู่ในชุดนี้แหละอยู่ในชุดตัวนี้ที่จับเอา01378 031 017 018 037 038 078 317 318 738 718ชน10กว่าสูตรคือ1กับ7ยก
ค่ะ
โอ้ชนกัน
มาเม็ดเดียว ยกมาเม็ดเดียวคือ 17ว่าเป็น
เลยมาคู่กันเลยเนาะค่ะเนาะ อืม
เลขจับใส่กัน
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าในสูตรของอาจารย์คือเลข1นี่เด่นมากที่สุด
โอ้
เลข7เป็นเลขรอง
ค่ะ
อันนี้08นี่ชนสูตรพิชิตความรวย
ครับผม
อืม
ก็จับคู่ให้เด่นๆขึ้น17 ตัวนี้ก็เฮาก็มายกมาก็สิเกี่ยวกับ17ก็สิมี317 718 017เนาะก็เด่นๆแค่6ชุดแต่ว่าเด่นไปที่317เด้อพี่น้อง
ค่ะ อืม
อันนี้ วินบนชุดโต๊ด
อืม
ก็ยังมีศูนย์คือเก่า
ครับผม
แต่ว่าศูนย์ขันไปล่าง ขันมาบนล่างกับเป็นตะงึดอยู่ดอก ก็พิจารณาเอา
อืม
ก็เด่นไปที่17กับ18นี่แหละกันนี่
อืม
ในส้นชุด ชนสูตรพิจิตความรวยพร้อมเนาะ
ครับ
ก็เดินดีเอาไปมักก็นำไปพิจารณา3ตัวหน้า3ตัวท้าย3ตัวออมสินน้ำเด้อ
อืม
อันนี้ก็บนตรงๆของอาจารย์ อันนี้สูตรของเจ้าของเอง13478วิน13478อันนี้ในสูตรเมื่อกี้สูตรวิ่งบนเงินล้านหลุดพักไว้ก่อนแล้วสูตรนี้มา
อืม
วิ่งบนเงินล้านหลุด ให้วิ่งหาเก้างวดที่แล้ว ออก807บัดมากวันนี้สูตรนี้ เดินดี9งวดงวดนี้งวดที่10ก็ ชนอยู่ที่134เนาะก็ชนที่เลข 1เลข1
ครับผม
134ตรงๆก็จะมี17 18 37 38 47 48 48ชนเลขประมูลบนพร้อม ก็จับให้048ก็ พิจารณาเอา48ชนเลขประมูล3ตัวก็จะมี037 038 048 047อยู่ในชุด เลข วิ่นบนของอาจารย์ คือว่าเลขเด่นศูนย์เนี่ยก็เลยยกศูนย์มาใส่
อืมสังเกตเมืองศูนย์หลักร้อยเนาะค่ะเนาะ
เลขเด่นศูนย์ แต่ว่าหนึ่งนี่ขันมันมาหลักสิบแล้วมันสิมาลอยยาก
โอ้ค่ะ
มาหลักสิบตัวนี้แล้ว ก็เลยยกศูนย์มาใส่ ขัน048 084นี่ก็สิชนเลขประมูลเพิ่น
อืม
อันนี้ในสูตรนำมาใหม่สูตรนั้นพักไว้ก่อน อ่ะกับอันนี้สูตรนี้ฝากไว้เบิ้ง หรือว่ามักเลขหนึ่งก็นี่โหลด1718เนาะ
ครับผม
1718ก็ชนกันอีก 17นี่
แต่ว่าอาจารย์มักเลข3มันสิ 37 38
ชอบ โอ
อื้ ม
อาจารย์มักเลข3
37 38
37 38
งั้นก็เอาศูนย์มาใส่หลักร้อย
ตัวเจ้ามือสิไงเงือบเลขถล่มเจ้ามือ <laughs> นี่ก็ล่างตรง
<laughs> ค่ะ
นี่ก็ล่างตรง
อ่า
ล่างตรงของอาจารย์อันนี้บนตรงอันนี้ล่างตรงอ่ะ
ค่ะ
แคปเอาไว้เด้อผู้ใด
โอ้ล่างอย่างเดียวนะคะเนี่ย
อันนี้ก็เดินดีงวดนี้งวดที่
ล่างอย่างเดียว
31 งวดเมื่อกี้นี่ก็แตกตรงเลยแตกตรง
อืม ค่ะ
งวดนี้หลักสิบก็ได้4โตคือกันแหละแต่ว่า2ไม่มีเลยตัดออกเลย
ค่ะ
มี0มี1มี3จริงๆแล้วมัน0
ค่ะ
1 2 3เนี่ย
ค่ะ
2บ่มีในเลขกำลังวันตัดออกก็เหลือซ้ำนี่ก็มี06 07 08ก็เด่นที่0คือเก่า 16 17 18ก็ชนเลขบนแต่ว่านี่เป็นเลขล่าง
ครับ
ค่ะ
16 17 18 36 37 38นี่ชุดเด็ดที่อาจารย์ว่า
อื ม
เด่นทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม
เอาอยู่นี่เอง
เนี่ยสูตรชนบนชนล่างไปที่ 38แต่ว่าศูนย์นี่จังไดก็เด่นละล่ะเพราะเลขเด่นศูนย์มันก็ชนหลายสูตร
อย่าลืมเด้อพี่น้อง FC เด้อ ค่ะ
ที่นี่ล่างตรงของอาจารย์นี่
ค่ะ
วิ่งศูนย์รอง3นี่สูตรวิ่งล่างเงินล้านนะเนี่ย
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์รอง
รองสาม
3เด่นที่เลขศูนย์
ค่ะ
นอนๆเลย08 38 04
อืม
04นี่ ก็จักสิซื้อได้บ่ซื้อได้ก็เลยบ่เน้นให้เพราะอิหยังเพราะว่าศูนย์ออกบ่ทุกศูนย์แล้วเนาะเหลืออยู่04กับ
อ๋
<laughs>
00 FC ทั่วประเทศทั่วโลกก็ติดตาม04กันหลายๆ
อ
อ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเลขที่เหลือตัวเดียวเกี่ยวกับศูนย์ที่
ืม
โอ
ยังไม่ออก
้
ที่ยังไม่มาเลย
01ออก02 03 05 06 07 08 09ออกเบิดเลยเด้
ครับผม ครับผม
ค่ะ
10ก็ออกแล้ว01บานี้เหลือตัวเดียวคือ04กับ00นั่น
อืม00
สิเป็นคือปีนั่น79 79 79 79ทั้งปีบา
เอา
ครับผม
นี้เลข7เนาะ เลข7ออกทุกตัวเหลืออยู่ตัวเดียวที่ยังไม่ออกงวดนั้นคือ7117แล้วก็77เหลือ
อืม
อืม
71ยังบ่ออกงวดนั้นปรากฏว่าให้เน้นไปที่71กับพร้อม17เลขออก17หลังจากนั้นมา7หายมาเป็นปี
อืม ครับผม
หายเลย เพราะว่ามาเกือบครบ10ตัว
อืม
งวดนี้เขาสูตร7เก่าคือกัน
อืม ค่ะ
เออ
คล้ายๆกับงวดนั้นงวดนี้สูตรมาชน04อ้าว0เดินมาหมดแล้วเหลือ04กับ00
อืม
ครับผม
สำนันอ๋อ
เออ
กับพิจารณาเอาเนาะแต่ว่าลอตเตอรี่หาบ่มีเด้0440 หาบ่มี
อืม โอ้ครับผม
ค่ะ
คือเหลืออยู่ชุดเดียวที่ยังบ่ทันออกมันสิคือเลข
อ่า
เลขเดิน79 79 2ปีกว่าพุ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเลข7เดินมาหมดทุกตัวเหลือตัวเดียวที่ยังไม่ออกคือ71กับ77บาทงวดนั้นมาออก17บาทนี้เลข7หายเลย
อืม อืม
เฮาก็มาพิจารณากันเอาอ่ะกันนี่เป็นแนวทางล่างตรงๆของอาจารย์
ค่ะ
ครับผม
กระชนสูตรวิจิตความรวยอยู่ที่08เลขรู้สึกว่าสิเด่นที่08หลายเนาะ
ค่ะ
อ่ะก็พิจารณาเอาอาจารย์ก็มีมาฝาก ให้ FC เบิ่งก็ อันนี้ก็ค่อนข้างสิหลายก็เอาแต่แบบ ที่เคยติดตามแล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะกันนี้เลขซ่องบนซ่องล่างอันนี้ล่างตรงอันนี้เลขตด
อืม มักชุดใดจัดชุดนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
มักชุดใดตามชุดนั้นอันนี้เลขดับ
อืม
ก็มีสำนั่นละอันนี้เลขประมูล
ครับผม อืม
500,000ก็พิจารณาเอาสรุปแล้วก็คือได้ ส่วนมากกับสรุปแล้วก็สิอยู่06 07 08 17 18กับ
17
ครับผม
38มีสำนั่นเนาะคือ
ครับผม
ค่ะ
เด่นเด่น
อ่า
คือเด่นเด่นก็เลือกเอา
ตัวท็อปตัวท็อปเด้อพี่น้องเด้อ
คือเลือกเอา
ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับรัฐบาลไทย ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
อ่ะให้รวยๆเด้อเฮงๆรวยๆขันแจงหลายสูตรด้านเพิ่นงงมันก็
ะ
<laughs>